ถ้ารวมกันหมดมีประมาณห้าร้อยต้นสายพันธุ์ทดสอบ
โอ้เป็นร้อย ห้าร้อยต้นก็คือห้าร้อยสายพันธุ์
ใช่ครับ
แต่ละต้นแต่ละสายพันธุ์หมดเลย
ครับ มันมีสามร้อยกว่าสายพันธุ์
ครับ
ตอนนี้ที่กำลังติดดอกออกผล
คือพิงค์ฮันนี่ต้นนี้คือพิงค์ฮันนี่ทำไมถึงชื่อพิงค์ฮันนี่ครับอาจารย์
พิงอันนี้ อ่า เอ่อ
ครับ
เนื้อในเขา
ครับ
เอ่อจะมีสามสีคือเหลือง เหลืองหน่อยๆ ขาวแล้วก็ชมพู
ครับ อื
อยู่ในผลเดียวกัน
ม โอ้
รสชาติเขาเหมือนน้ำผึ้ง
แปลก โอ้
หวาน
นี่ก็แดงเจ้าสัว โอ้โหนี่นี่ให้ดูเนื้อก่อน ให้ดูเนื้อก่อน นะครับ อืม เป็นไง
หวานมากเลยนะ
อืม
กรอบหวาน
โอ้โห
เดี๋ยวอยู่สักแป๊บหนึ่งจะได้รสชาติอะไรอยู่ในกระพุ้งแก้มอยู่วนเวียนอยู่นานเลย
เหรอโอ้คุณผู้ชมครับวันนี้เรามาอยู่กันที่สวนปักษ์ใต้พันธุ์ไม้นะครับของอาจารย์ครรชิตบุญสนองนะครับสวัสดีครับอาจารย์ครรชิตครับครับครับที่นี่เป็นแปลงพัฒนาสายพันธุ์นะครับไม้ผล
ใช่ครับ หมูถนองครับสวัสดีครับ
ใหม่ๆนะครับที่อยู่ในชายแดนใต้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นฝรั่งแล้วก็ไม้ผลอื่นๆด้วยมีไม้ผลอะไรยังไงบ้างนั้นเดี๋ยวเราไปชมกันเลยนะครับเดี๋ยวก่อนอื่นนะครับอาจารย์ครรชิตครับนึกยังไงถึงได้มาทำการพัฒนาพันธุ์ไม้ผลในพื้นที่
เอ่อภาคใต้เราจะเน้นพืชเศรษฐกิจอย่างอื่นคือยางพาราปาล์ม
ครับ ครับ ยาง ปาล์มทุเรียนอะไรอย่างเงี้ยนะ
ทุเรียน แต่ว่าพวกสิ่งแปลกๆไม้ผลแปลกๆนี้
ครับ
ไม่มีใครท
ครับโดยเฉพาะฝรั่ง
ำโดยเฉพาะฝรั่ง
ใครจะไปนึกนะครับว่า สายพันธุ์ฝรั่งนะครับหลายสายพันธุ์ เท่าที่ทราบนี่มากกว่าสองร้อยใช่ไหม
มากกว่าครับ
มากกว่าสองร้อยนะครับที่เราทำเนี่ยจะมาอยู่ที่ภาคใต้ในเมืองไทยเนี่ย
ครับ ใช่ ผมว่าน่าน่าจะมากที่สุดแล้ว
น่าจะ น่าจะมากที่สุดแล้วนะครับที่เห็นอยู่ข้างหลังมีพันธุ์อะไรบ้างยังไงบ้างครับอาจารย์ครับในลองบอกนะ
ครับ อันนี้คือแปลงทดสอบหมดเลยครับ
นี่แปลงทดสอบนี่คือเป็นแปลงทดสอบแล้ว
ครับเป็นแปลงทดสอบ
อย่าบอกว่าแต่ละต้นนี่แต่ละพันธุ์หมดเลยนะ
คือ สายพันธุ์เดียว
อ๋อมียกตัวอย่างไหมอาจารย์ฮะ
เอ่อ
ยกตัวอย่างยกตัวอย่าง
ยกตัวอย่างก็คือพวกนี้อ่า
ครับ ครับ ครับ
ไอตัวนี้เอ่อคือเพชรพระพรหม
ครับ โอ้ชื่อเพชรพระพรหมเลย
ใช่
ทำไมถึงชื่อเพชรพระพรหมครับต้นนี้
เอ่อ ผมยกให้น้องชายไป
ครับ
ให้เขาไปทำเอง
อืม
ฮะ
นี่เริ่มออกผลแล้วนะฮะ
เริ่มออกผลครับ
เริ่มออกผลแล้วนะครับ
ครับ
เอ่อลักษณะเด่นของเขาเป็นยังไงเพชรพระพรหมครับ
หวานกรอบ
หวานกรอบ
มีซ่อนเปรี้ยว
ส่วนเบียง
ฮะ
ผลขนาด
แล้วดก ผลขนาดเอ่อประมาณสี่ผลกิโล
โอ้โหสี่ผลกิโลก็ใช้ได้อยู่นะ
ฮะ ใช้ได้พันนี้ใช้ได้เลยฮะ
นะครับลูกหนึ่ง นะฮะอันนี้มีวางจำหน่ายในท้องตลาดหรือยังลูก
ไม่มีครับ
ยังไม่มี
ยังไม่มี
กิ่งพันธุ์มีฮะ
กิ่งพันธุ์ก็ไม่มีเพราะว่าผม
ครับ
ให้เขาไป
อ๋อ ครับ
ฮะ
ก็
แล้วก็
อ่ะ
พวกนี้ก็คือพันธุ์ทดสอบทั้งหมดในบริเวณนี้
พระเอกเลยตอนนี้เอาที่เด่นๆเลยอาจารย์
พระเอกที่สุด คือแดงเจ้าสัวกับพลอยสยาม
ครับอ๋อแต่ไม่ได้อยู่แปลงนี้
อยู่ฝั่งนู้น
อยู่ฝั่งนู้นเดี๋ยวเราจะไปดูพระเอกก่อนเลยนะครับแดงเจ้าสัวกับพลอยสยามนะครับหน้าตาต้นเขาเป็นยังไงเดี๋ยวไปชมกันครับ นี่ก็แดงเจ้าสัวอันนี้อันนี้เต็มที่ละ
ครับ
อันนี้เต็มที่แล้วผิวอาจจะดูแล้วขรุขระไม่สวยนะ
ขรุขระเพราะว่าไม่ไม่ไม่ได้พ่นสารเคมี
อันนี้ไม่ได้พ่นสารเคมีไม่ได้พ่นยาเลยนะครับก็แค่ห่ออย่างเดียวนะครับนะฮะ เดี๋ยวเราจะดูข้างในนะฮะสมชื่อแดงเจ้าสัวไหมแล้วก็รสชาติรสชาตินี่สำคัญ อันนี้จะงอม เขาเรียกว่าพอดีอ่ะพอดีนะฮะกว่าลูกแรกที่เราได้ชิมกันนะครับ ชมพร้อมๆกันเลยนะฮะ นี่ โชว์โอ้โห สวยสวยสวย นี่ ดูฮะ อืม อืม เม็ดมีแต่ถือว่าน้อยมาก
เม็ดน้อย
น้อยมาก
เมื่อกี้คือลูกปลายกิ่ง
ลักษณะเนื้อเขานี่พอสุกเต็มที่เหมือนกับจะฟูๆหน่อยไหมอาจารย์นะ
ฮะ
เดี๋ยวพอเคี้ยวเข้าไปเดี๋ยวจะรู้สึกแหละนะโอ้โหนี่นี่ให้ดูเนื้อก่อน ให้ดูเนื้อก่อน นะครับ คือกินฝรั่งนี่ ข้อดีอย่างหนึ่งก็คือว่า เขาได้ได้กากใยอาหารด้วย
ใช่
ใช่ไหมครับแล้วถ้าเราปลูกเองเนี่ยผมว่า หลายคนถ้ามีที่ข้างๆบ้าน ปลูกเองได้
ที่ข้างบ้านอะไรก็ง่ายปลูกเองได้ง่ายเลยครับ
ใช่ไหมฮะ อย่างน้อยๆเอาไว้ทานเอง
ฮะ
ไม่ต้องกลัวเลยเรื่องกังวลเรื่องสารเคมีอะไรพวกอย่างเงี้ยเพราะเราปลูกเองอ่ะทีนี้ก็ถึงเวลาชิม ลูกนี้เด็ดกว่าเมื่อกี้อีกนะ
เด็ดกว่าใช่ไหม
เดี๋ยวให้ตากล้องมาชิมหน่อยตากล้องมาชิม อือหือ อือหือ ยอดเลยลูกนี้ อืม
มีรอยกัด
อืม อืม เป็นไง อืม
หวานมากเลยนะ
อืม
กรอบหวาน
โอ้โห
เดี๋ยวอยู่สักแป๊บหนึ่งจะได้รสชาติอะไรอยู่ในกระพุ้งแก้มอยู่ วนเวียนอยู่นานเลย
เหรอโอ้โห ถ้าคนที่แบบอ่ะบ้านอยู่ในกรุงเทพอยู่ในเมืองอย่างเงี้ยเป็นทาวน์เฮาส์เนี่ยเป็นบ้านเดี่ยวนะฮะ
ได้ ปลูกในกระถางหรือว่าเข่งหรือว่าบงบ่อ
อ๋อก็ได้นะ
ครับ
อ๋อก็แต่งกิ่งเข้าไปอย่าให้เขาบานใหญ่ไป
ใช่ ใช่
ก็ออกลูกแล้ว
ใช่
ดูดูแลยังไงบ้างถ้าปลูกอย่างนั้นอาจารย์
เออปุ๋ยต้องถึงหน่อย
อืม
เพราะว่าในเข่งในอะไร
อืม
ธาตุอาหารมันจะหมดไว
อืม ปุ๋ยให้ยังไงอาจารย์
ปุ๋ยที่นี่เหรอฮะ
มาเออถ้าถ้าถ้าปลูกเลี้ยงอย่างนั้นนะ
ทุกสิบถึงสิบห้าวันดีกว่า
อืม
น้อยๆแต่บ่อยครั้ง
ปุ๋ยแล้วปุ๋ยคอกหรือว่า
ปุ๋ยคอก ฝรั่งผมว่าไม่สมควรกับขี้วัว
เหรออ๋อ
สำหรับภาคใต้เรานะ
ครับครับ
เพราะผมเคยโดนแล้วใส่ขี้วัวแล้ว
อืม ครับ
รสชาติจืด
อ๋อคนใช้อะไรฮะ
เอ่อ ควรใส่ขี้ไก่
ขี้ไก่อ๋อ
ครับ
ครับผม อืมแล้วแล้ว
ขี้ไก่แกบ
อ๋อใช้ขี้ไก่แกะแล้วอย่างอื่นต้องใช้อะไรอีกบ้าง
ขี้นก
ขี้นก
นางแอ่น
อ๋อขี้นกนางแอ่น
ขี้ค้างคาวอะไรก็ใส่ได้หมดครับ
อ๋อ ครับอืม
เพราะว่าของมันมีอยู่ในบ้านเราอยู่แล้ว
ครับอ๋อ ขี้ไก่ก็ไม่แพงนะโอ้ยซื้อมากระสอบหนึ่งถ้าปลูกข้างบ้านนี่พอได้ใช้นะ
ใช่ ใช่ครับ
<laughs> โอเคครับนี่คือแดงเจ้าสัวครับ
นี่
พระเอกของเรานี่ดูนะนี่ระหว่างไอ้ที่ยังงอมไม่เต็มที่นะกับ
นี่ ปลายกิ่ง
ไอ้นี่ไปกิ่งไปก้านเลยนะไอ้นี้นี่เต็มที่แล้ว นะครับให้เห็นชัดๆจะๆกันเลยนะครับ โอ้โห หล่อจริงแดงเจ้าสัวเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์จะพาไปดูต้นไหนต่อ
เอ่อไปชิมพลอยสยาม
อ่าพลอยสยามเมื่อกี้ดูต้นแต่ยังไม่ได้ชิม
พลอยสยามเราผ่านไม่ได้ชิม
ครับไปไปดูพลอยสยามกัน
นี่คือผลพลอยสยาม
อัน โอ้นี่ผลฝรั่งพันธุ์พลอยสยามนะครับหนึ่งใน ตัวจี๊ดเลยนะครับของสวนที่นี่นะครับ นะครับอาจารย์
เหมาะสำหรับเชิงพาณิชย์มากตัวนี้อีกตัวหนึ่งมันดกออกทั้งปี
ทำไมฮะ ดกแล้วก็ออกทั้งปีด้วย
ออกเอ่อสองสามรุ่น
ครับ
ในคราวเดียวกัน
โอ้โห ลองดู
เด็ดกันชิมเลย
อันนี้งอมเต็มที่นะลองดู ลองดูครับลองดูลองดู ชื่อพลอยสยามแน่นอนว่าน่าจะต้องสีแดงเดี๋ยวเราจะดูพร้อมๆกันเลยนะครับ อ่าดูพร้อมๆกันเลย ผมก็ยังไม่เคยเห็นนะ พลอยสยาม ปึ๊บ เปิดออกมาที่ นี่อืม พลอยสยามครับ ฝรั่งพันธุ์พลอยสยาม โอ้โห ต้นนี้คือพิงค์ฮันนี่ทำไมถึงชื่อพิงค์ฮันนี่ครับอาจารย์
เอ่อ
ครับ
เนื้อในเขา
ครับ
เอ่อจะมีสามสีคือเหลือง เหลืองหน่อยๆขาวแล้วก็ชมพู
ครับ
อยู่ในผลเดียวกัน
อืม โอ้
รสชาติเขาเหมือนน้ำผึ้ง
แปลก โอ
หวาน
้ นี่คือจุดเด่นของพิงค์ฮันนี่
ฮะ
อืม pink กับ honey นี่ก็ชัดเลยครับ อธิบายต้นนี้ เอ่อ อันนี้มีขายกิ่งพันธุ์แล้วยัง
เริ่มขายแล้วฮะเริ่มจำหน่าย
ครับ เริ่มขาย อ๋อ แล้วผลฮะมีเริ่มวางจำหน่ายในท้องตลาดยังฮะ
ไม่มีเพราะว่าต้นแม่มีอยู่ต้นเดียว
ยังไม่มี โอ้โอ้แน่นอนว่าคุณผู้ชมถ้าดูคลิปเราตอนนี้ยังไม่ได้ชิมแน่นอนนะครับผมเราก็ยังไม่ได้ชิมเหมือนกัน <laughs> เพราะว่าดูแล้วมาแล้วลูกที่พอดีนี่น่าจะยังไม่มี
ยังไม่มีครับ
ยังไม่มีนะครับ
ในรุ่นนี้
อืม พิงค์ฮันนี่ครับอีกสายพันธุ์หนึ่งที่น่าสนใจนะฮะสำหรับสวนที่นี่นะครับอ่ะเดี๋ยวไปดูต้นต่อไปเลย
ต้นต่อไป เราจะไปแปลงนอกหรือว่าไปแปลงทดสอบ
ได้ทั้งนั้นครับเอาแบบที่ โอ้นี่เดี๋ยวให้คุณผู้ชมชมนะฮะว่านี่คือแปลงขยายพันธุ์นะฮะที่ เห็นอยู่ข้างหน้าเนี่ย อันนี้ประมาณกี่ต้นได้ทั้งหมดเนี่ยหนึ่งสองสามสี่ห้าหก
อ๋อถ้ารวมกันหมดมีประมาณห้าร้อยต้นสายพันธุ์ทดสอบ
โอ้เป็นร้อย ห้าร้อยต้นก็คือห้าร้อยสายพันธุ์
ใช่ครับ
แต่ละต้นแต่ละสายพันธุ์หมดเลย
ครับ มันมีสามร้อยกว่าสายพันธุ์
ครับ
ตอนนี้ที่กำลังติดดอกออกผล
อ๋อ สาเหตุที่ทำเยอะหลายสายพันธุ์แบบนี้เพื่ออะไรอาจารย์
เพื่อคัดเลือกหาตัวที่ดีดีๆออกมา
อ๋อ คือห้าร้อยกว่าเนี่ยเราไม่ใช่ว่าจะเอ่อเอามาจำหน่ายทั้งหมดเหมือนกับเราคัดเลย
ไม่ครับ คัดเลยครับ
ห้าร้อยอาจจะเหลือสักสักห้าต้น
สักห้าต้นหกต้นอะไรอย่างนี้ฮะ
อาจจะเหลือสักห้าสายพันธุ์ก็ได้ เพราะฉะนั้นก็มั่นใจได้นะว่าที่ที่แบบ ออกวางตลาดแล้วเนี่ย
ใช่
ที่เผยแพร่แล้วเนี่ยก็คือผ่านการคัดสรรมาแล้ว
ใช่ ใช่
อ่ะถ้าจะผ่านการคัดสรรเนี่ยมันมีเกณฑ์อะไรบ้างอาจารย์
รสชาติความดก
หนึ่ง
ไม่แพ้ฝนทางใต้
อ๋อครับ
เพราะว่าฝนทางใต้มีตลอด
ครับ
อ่า ฝรั่งหลายสายพันธุ์
ครับ
พอถึงหน้าฝน
ครับ
รสชาติจะ drop ลง
อ๋อใช่เพราะน้ำมันเยอะ
น้ำเยอะ
ใช่ไหมครับ
ฮะ
อันนี้ต้องแบบ คงเส้นคงวาเลย
ใช่
อืมครับนี่คือ
จุด
สาเหตุ
ได้เปรียบเลย
ครับอืมเกิดมีลูกค้าอยากจะ มาเยี่ยมชมสวน
ยินดีต้อนรับเสมอครับ
เออมาชิมเลย
มาชิมได้คัดเลือก
ได้คัดเลือกเลย
บางครั้งอาจจะได้ เอ่อ ชิมฝรั่งแปลกๆอีกเยอะ
อืม แปลกที่สุดมีไหมอาจารย์ที่แปลกนะอันนี้แบบไม่ไม่เน้นว่าเอ่ออร่อยหรืออะไรยังไงนะแบบแปลกๆเนี่ย
เดี๋ยวไปลุ้นข้างนอก
<laughs> นี่เดี๋ยวไปดูไปดูไปดูของนี่มีของแปลกอีก
มีมี
ตากล้องถ่ายดูเลยครับ โอ้นี่ใบแดงหมดเลยเนี่ย ทั้งต้นนะฮะนี่คือฝรั่งอาจารย์
คือฝรั่งครับ
ฝรั่งอะไรฮะเนี่ยอาจารย์
ฝรั่งทดสอบเหมือนกัน แต่ว่า
ครับ
ผมไม่ให้ผ่านรสชาติเขา
ไม่ผ่าน รสชาติไม่ผ่าน
ครับ
แต่ถ้าความแปลกได้นะอาจารย์
ประดับได้
ความแปลกได้นะมีชื่อเปล่าคะเนี่ย
ปลูกเป็นไม้ประดับได้ ไม่มีชื่อครับ
มีชื่อเปล่า ยังไม่มีชื่อนะ โอ้ คือใครที่ชอบอะไรที่แบบแดงๆเป็นมงคลหน่อยนี่นี่ได้โอ้ยนี่เขามีออกลูกด้วยนะอาจารย์
ใช่
เนี่ย ลูกเขาเป็นสีนี่ด้วยนะอาจารย์สีอะไรเนี่ยสียังกับมังคุดอ่ะ
สีออกม่วง ม่วงแดง
อืม สียังกับมังคุดเนี่ย โอ้ แปลกแปลกนี่ อืม
เอาไปปลูกเป็นไม้ประดับได้
ปลูกไม้ประดับ โอ้โห ครับใครที่สนใจก็ติดต่อได้นะครับที่ชื่อสวน
ปักษ์ใต้พันธุ์ไม้
ปักษ์ใต้พันธุ์ไม้โดยอาจารย์ครรชิตบุญสนองนะครับ
ฮะ
เดี๋ยวเรื่องของเบอร์โทรเรื่องช่องทางติดต่อเดี๋ยวเราจะแปะลิงก์แล้วก็เราจะใส่แคปชั่นไว้ในในในโพสต์ของเราด้วยนะครับแล้วเดี๋ยวจะมีเป็นขึ้นเป็นซับไตเติลไว้ให้ด้วยนะครับเผื่อว่าไม่สะดวกดูช่องทางไหนก็เราจะพยายามดักให้ให้ทุกช่องทางเลยเพื่อจะได้ติดต่อโดยตรงอาจารย์นะฮะนะจะได้ช่วยกันสนับสนุนพันไม้ผลดีๆนะครับให้ได้ทานกันอย่างน้อยๆใครที่แบบจะซื้อไปปลูกข้างบ้านเนี่ยนะครับเอาไว้ทานเพื่อเป็นผลดีกับสุขภาพด้วยนะครับ
ครับ ครับผม ครับ